สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กิ่งได้มะละกอสำเร็จรูป มีเส้นมะละกอ แครอทหน่อยๆ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ มีถั่วฝักยาว มีมะเขือ มีพริก แล้วก็มะนาวนะคะมะนาวถุงละ30 บาทไปได้ที่ตลาด มาค่ะ ค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย แล้วก็นี่ค่ะที่กิ่งบอกได้มาครบเลยค่ะพริกได้มา ไม่ได้มาแค่กระเทียมอย่างเดียวนะคะแซ่บๆด้วยกันนะคะ ตำเครื่องก่อนนะคะตำพริกกับกระเทียมก่อนนะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ พริกเผ็ดอยู่นะคะกิ่งไม่ค่อยกินเผ็ดนะ มันแสบท้อง แต่ถ้าไม่เผ็ดเลยก็ไม่อร่อยนะคะ อีกสักนิดนึง ใส่ มะเขือค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวลงไปเลย เขามาให้ครบเลยนะคะเนี่ย เขามาให้ครบเลย เดี๋ยวค่ะถั่วฝักยาวให้มันชิ้นเล็กๆหน่อย นี่มะเขือน้อยๆแบบนี้ก็มีมา มะเขือใหญ่แบบนี้ก็มีมานะคะ เอาออกก่อน เดี๋ยวมันจะปนกันนะคะ เราจะเอาเส้นมะละกอลงนะ เดี๋ยวนะ ตำถั่วฝักยาวก่อน ปลาร้ากิ่งเป็นปลาร้าขวดนะคะ ปลาร้ากิ่งเป็นปลาร้าขวด ใส่ลงไปเลย2 ช้อนนัวๆอ่ะขอเพิ่มอีกหน่อยเดี๋ยวไม่นัว3 ช้อนไปเลยค่ะ เค็มอยู่แล้วใส่น้ำตาลช้อนเดียวพอนะคะ ผงนัวค่ะผงนัว น้ำตาลเล็กน้อยนะคะน้ำตาล กิ่งไม่ค่อยเน้นหวานเท่าไหร่นะ จริงๆต้องมีน้ำตาลปี๊บเนาะ มันมีน้ำตาล นี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บเรา ขูดเลย ให้มีความหอมของน้ำตาลปี๊บนะคะ พอแล้วค่ะ ไว้นะคะ อันนี้ค่อยบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ มะนาวที่เขาแถมมานะคะถ้าไม่พอมะนาวเรามีเนาะเดี๋ยวใส่นี่ลงไปก่อน นี่นะ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะเส้น ได้เยอะมากเลยค่ะ ได้เยอะมากเลย ได้อีกครกหนึ่งเลยนะคะเนี่ย เอาแค่นี้ก่อนเนาะ มะเขือเทศไหม เดี๋ยวลืมมะเขือเทศนี่ค่ะ มะเขือเทศนะ ก็มะเขือลูกเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศลูกเล็กๆ เอาแถมมา ลองใส่ดู ต้องอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ตำไปเลย แล้วก็ชิมได้เลยค่ะ ขอใช้มือ อร่อยค่ะ